สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลมาทานข้าวด้วยกันนะคะปลาเผาเกลือนะคะสวัสดีค่ะปลาช่อนนะคะ สวัสดี FC จ้ามาทานข้าวด้วยกันนะคะปลาเผาเกลือนะคะนี่ ปลาย่างเกลือนะคะปลาช่อนย่างเกลือนะคะ FC นะคะตัวใหญ่ๆนะคะตัวละแปดสิบบาทเบอร์เริ่มเลยนะคะ นี่นะคะปอกเปลือกแล้วแกะกินได้เลยนะคะ มีผัก มีข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็มีผักกาดน้อยนะคะนี่ ผักกาดจอ แล้วก็มีแตงโม กินกับน้ำสลัดเพราะว่ามันไม่อร่อย นี่นะคะ FC นะคะแตงโมนะคะแตงโมสีแดงแจ๊ดเลยนะคะ FC นะคะ มา ลงมือทานเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมองเห็นปลาไหม FC มองเห็นปลาบ่เห็นผักบ่ แตงโมก็หลบไปนิดหนึ่งแตงโมยังไม่ได้กิน โอ้ยพี่น้องเอ้ยข่อยคือสิเมื่อยใช่ปะ อืม เฮ็ดเวียกหลายหน้ามืดหน้าดำหน้ากำไปเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแต่เวียก มื้อนี้ตากแดดโดนน้ำเด้อมื้อนี้ ตากแดดโดนโดนเด้อ มา ผู้ใดสิกินคำแรกก็มาเด้อ โอ้ยแซ่บ น้ำจิ้มตำเองนะคะขอบอก ผักกาดเก็บสดๆเลยนะเก็บจากสวน ของคุณยายเนี่ยข้างบ้าน เอา ปลาสดๆเขาขังไว้เต็มกะละมังเลยนี่ น้ำจิ้ม ใส่ถั่วนะคะ เพราะยายไม่กินแบบนั้น ของเขามีแต่มันเป็นน้ำจิ้มอะไรนะซีฟู้ดเผ็ดๆแต่กินไม่ได้ยายก็เลยต้องทำเอง อืม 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 ยายสมรให้กับข้าวแซ่บอีหลีเด้อ ตอนน้ำจิ้มอร่อยมาก มาเด้อยายตามมากิน มาเด้อ FC เข้ามาเด้อเข้ามาคอมเมนต์เด้อ อยากกินแบบไหนก็บอกมา ยายเอาช้อนมาเดียวลืม อันหนึ่งมันต้องมาอยู่ในปลาเนาะ อันหนึ่งก็ต้องอยู่ในน้ำจิ้ม บ่เป็นหยังดอกเผลอๆใส่มือกิน จักหน่อยก็สิลงมือแล้วว่ะ ตอนตำน้ำจิ้มผู้ใดได้เข้าไปเบิ่งบ่ยายตำเองนะคะ อืม เป็นกับแกล้มได้อย่างดีเลย แซ่บ ผู้ใดเห็นกะ หิวน้ำลายเหี่ยก็ขอโทษขออภัยเด้อ ขอยกินไปกินมาขอยสิแค้นคอแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะ ยายเรียกทุกคนมากินแล้วเด้อ เดี๋ยวจะหาว่ายายสมรบ่ลื่น ใครอยากกินไส้มันก็บอก ใส่ปลาคอแซ่บเป็นสีเด้อสิบอกให้ ปลามันสดเนาะเนื้อมันก็เลยแน่นน้อยเนื้อมันแน่นหวานเด้อ FC เด้อ เนื้อมันหวาน มันอร่อยตรงไหนอร่อยตรงน้ำจิ้มยายนี่แหละเห็นไหมนี่ อร่อยตรงน้ำจิ้มเพราะว่าคนทำอร่อยมันก็อร่อย อย่าออกไปง่ายเด้อมากินน้ำกัน อืม เมื่อข้าวเหนียวมันห่อน มันลวกมือ หาแนวรองข้อก่อนฝืดข้อหรอ มันแข็งผัก กินผักหลายโพดคำใหญ่โพดมันแข็งคัก อืม กินผักหลายกะ มันแข็งผักเนาะมันหย่ำไปก็เทือสิแหลกอีก ผักมันก็สดน้ำกรอบกรอบ เขาเก็บ ยายเดินไปเจอพอดีแกกำลังเดินหิ้วไปขาย ปลาหวานหวานไปหน่อเพราะปลามันสด มาเด้อ FC มาเด้อ ปลาแซ่บ ผักก็แซ่บ ผักกาดจอหน่อยเด้อ ถ้าเราไม่กินกับข้าวนะ เราก็ซื้อขนมจีนมากิน เป็นเป็นเครื่องเคียงได้เลยนะคะ FC แบบถ้าไม่กินข้าวนะ ก็กินเล่นไปเลย แต่ยายก็เล่นไม่ได้ต้องกินข้าวหิวข้าว เนื้อปลาอร่อยมาก ผู้ใดอยากกินปลาแซ่บ มาหมู่บ้านยายเด้อ วันหลังพ่อนิ่มมามันจะมีบ่อหนานั่นก็บ่มีอีกมันก็มีเป็นหนาๆนะปลาเนี่ย มันไม่ได้มีทุกวันเด้ เขาไปหว่าน แหได้เขาก็ได้ ไปสูบสระมาก็ได้อย่างนี้น่ะ ปลาแซ่บจริงเลยพี่น้อง อืม ปลาแซ่บคัก หลานหน่อยนอนมาตั้งตื่นน้องน้องโปรแกรมน่ะหลับอยู่ ว่าจะไปเอามากินข้าวด้วยเนี่ยมากินกับปลาเนี่ย ไปหอดเห็นแต่นอนกุดปวดอยู่ สวัสดีจ้า มากินกับยายเด้อ อันนี้เขาเฮ็ดแล้วเราบ่ต้องมานั่งเฮ็ดเอง แต่เราอยากเฮ็ดเองเราก็ซื้อตัวเป็นมันมา กิโลละร้อยยี่สิบ ที่มันอยู่กะกะละมังน่ะ อ่ะ แซ่บ ได้จักนาทีแล้วนะ อีหยังน้อนั่น เพิ่นว่าอีหยังน้อนั่น ยายอีหยัง ตัวหนังสือก็น้อยหน่อย FC ข่อยเลี้ยวหาก็บ่เห็น เจ้าคอมเมนต์อีหยังมาข่อยบ่เห็นดอก ถ้าตัวหนังสือมันน้อยยายเหลียวบ่เห็น ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกใจเด้อขอบคุณหลายๆเด้อคอมเมนต์เข้ามายายก็บ่เห็นดอกว่ามันอ่านว่าจังใดคุณภาษาอังกฤษนะ ยายอะไรนั่นน่ะ อืม กินได้เบิดได้นี่ยายล้างอย่างดี ยายล้างผ่านน้ำแช่ไว้บักโดนนึงเรา ผักเขาปลอดสารเขาไม่ได้ ปลูกเขาไม่ได้รดยาไม่ได้รดอะไรปลูกตามมีตามเกิด ขอบคุณนะคะ คุณภาษาอังกฤษอ่านว่าอีกอย่างแล้วกด กดให้ แล้วเหรอ หน้าอะไรเนาะนั่น หน้าอร่อยเหรอ ยายเหลียวบ่เห็นเด็ก ตัวหนังสือมันหน่อยยายเหลียวบ่เห็นสายตายาว ขอบคุณหลายๆเด้อ มันเหลียวบ่เห็นนะ ขอลงไลฟ์นี้ก่อนยายจะได้เครื่องนี้มาดูเพราะว่าเครื่องนั้นยายมองไม่เห็น